สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอมรรัตน์ คล้ายศิลป์ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ความตอนหนึ่งที่สถิตอยู่ในดวงใจของคนไทยทั้งชาติ เป็นเวลากว่าเจ็ดทศวรรษ คือเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม หยาดเหงื่อของพระบิดาหลั่งรินทั่วผืนแผ่นดินไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเป็นต้นแบบของความเพียร และความอดทน พระองค์ท่านเคยรับสั่งว่า ทรงนั่งอยู่บนยอดสูงสุด บนยอดพีระมิด แต่ประเทศไทยเป็นพีระมิดหัวกลับ ทุกสิ่งทุกอย่างเทใส่พระองค์ท่าน ชีวิตกลายเป็นคนธรรมดา มีแดดออก ต้องมีพายุ แล้วฟ้าจะสดใส ไม่มีสุขหรือทุกข์ใดตลอด จึงต้องอดทนสละประโยชน์ส่วนน้อยของตน เพื่อให้ประเทศอยู่รอด ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวเราเองจะได้อยู่บนแผ่นดินไทย ไม่ใช่ฐานะผู้อพยพในประเทศอื่น ความตอนหนึ่งในปาฐกถาพิเศษ ดอกเตอร์สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ผู้ถ่ายทอดพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระองค์ทรงเหมือนประทีปให้แสงสว่างแก่ประสบนิกร ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองใจด้วยความพอเพียงด้วยพระราชธรรม ทรงมีพระอัจฉริยภาพมากมาย แสดงให้เห็นได้จากการพระราชทานแนวคิดในการแก้ไขปัญหาฝ่าฟันวิกฤตนานับประการ ทรงพัฒนาโครงการในพระราชดำริมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย โครงการ อาทิ โครงการป่าเปียกป้องกันไฟป่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โครงการช่างหัวมัน อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เป็นต้น โครงการป่าเปียกป้องกันไฟป่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระราชดำริขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันปัญหาไฟป่า โดยมีการสร้างแนวคลองส่งน้ำ ตามด้วยการควบคุมระบบแนวกันไฟ อาศัยน้ำจากชลประทาน ปลูกพืชพันธุ์คุมร่องลำธาร สร้างฝายชะลอน้ำ เพิ่มความชุ่มชื่น พลิกฟื้นผืนป่า ให้กลับสู่ธรรมชาติอันสวยงาม โครงการนี้มีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน อาทิ มูลนิธิพัฒนาชุมชนผาปัง จังหวัดลำปาง ศูนย์การพัฒนาห้วยทราย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี รวมถึงประสบนิกรชาวไทยที่ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ป่าไม้ คอยรักษา ปกป้อง และสืบสานปณิธานของพระองค์ไว้ คอยดูแลทรัพยากรธรรมชาติ ให้คนและป่าได้พึ่งพิงอาศัยกัน โครงการช่างหัวมันที่บ่มเพาะให้เหล่าราษฎรรู้จักสานต่อเรื่องการปลูกพันธุ์พืช รู้แบ่งปัน รู้กินอยู่อย่างพอเพียง ในอำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อบำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้แก่ราษฎรในท้องถิ่นที่ขาดแคลนน้ำ ด้วยพระปรีชาญาณ และพระราชปณิธานในการแก้ไขปัญหา ทรงมีพระราชดำริให้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อที่ดินจากราษฎรทั้งหมดของบ้านหนองคอไก่ อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นบริเวณที่ประสบภัยแล้ง มาก่อร่างสร้างเป็นโครงการช่างหัวมัน พัฒนาปรับปรุงด้านการเกษตรและปศุสัตว์ ปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้เป็นแหล่งพืชเศรษฐกิจ สร้างความพอเพียงในชุมชนของตน จนเกิดเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมแก่การเรียนรู้ด้านการเกษตร และทำให้ประสบนิกรชาวไทยกินดีอยู่ดี สืบมาจนทุกวันนี้ ที่กล่าวมานี้เป็นเพียงส่วนหนึ่ง แห่งพระปรีชาสามารถ แห่งน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและความอุตสาหะ ทั้งหมด ก็เพื่อความสุข ความเป็นอยู่ที่ดีของปวงชนชาวสยาม ให้อยู่รอดปลอดภัยจากภัยพิบัตินานา ในฐานะพสกนิกรชาวไทย สมควรอย่างยิ่งที่จะรักษา สืบสาน พระราชกรณียกิจต่างๆ เริ่มด้วยการพึ่งพาตัวเองอย่างมีความสุขแบบพอเพียง รู้อนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติ ดำเนินชีวิตตามแนวพระราชธรรมที่เคยพระราชทาน เพื่อให้พระองค์รับรู้ได้ด้วยญาณว่า พสกนิกรของพระองค์ยังรำลึกนึกน้อมนำทุกคำสอนของท่าน ใช้นำทางชีวิตเสมอมา ด้วยทะสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ สวัสดีค่ะ